เมื่อความผิดพลาดถูกก่อขึ้น ด้านมืดในตัวมนุษย์จะผลักดันให้หาทางเอาตัวรอด โดยไม่ให้ถูกจับผิด จึงเป็นที่มาของอาการที่เรียกว่า แหล
พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จะพูดนินทาว่าอะไรให้มันสนุกปาก ดูกันมาเร็วๆดูกันไปใครจะแหลมัน
เมื่อมนุษย์ได้ถูกอำนาจมืดเข้าครอบงำ หน้ากากแห่งความแหลได้แพร่กระจายปกคลุมไปทั่ว บุรุษภายใต้หน้ากากจอมแฉคนที่สองจึงได้ถูกส่งมา รับหน้าที่ปฏิบัติการแฉเปิดโปงคนแหล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล ซึ่งมีผมนายเจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับ จะมารับหน้าที่เป็นบุรุษภายใต้หน้ากากจอมแฉเป็นคนที่สองครับ ซึ่งมีหน้าที่ปฏิบัติการแฉเปิดโปงคนแหล แล้ววันนี้นะครับ เรื่องแหลของเราจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยครับ เชิญ
ปากมันมีถ้าไม่พูดมันจะอุดตัน
วันนี้คุณจะได้พบกับลูกไม้เด็ดเมื่อข้าศึกโจมตี
ใครก็ได้เปิดทีข้าศึกโจมตี ไปไป ไม่ไหน
เสน่ห์ปลายจวักของสุดที่รักที่คุณปฏิเสธไม่ได้
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย อย่าไปทำมาเพิ่มนะ
วิธีหารายได้พิเศษของคุณแจ๋ว
คุณผู้ชายหนูอ่ะกำลังหารายได้พิเศษอยู่ค่ะ คุณผู้ชายคะคุณผู้ชาย เอาหนูไหมคะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคุณพ่อสอนศาสนาจะหาไปรษณีย์เจอหรือเปล่า
คุณเดินตรงไปนะคะ เสร็จปุ๊บคุณก็เลี้ยวซ้ายก่อน เสร็จปุ๊บคุณก็เลี้ยวขวา เจอตู้โทรศัพท์3อัน คุณเลี้ยวเข้าซอยอันที่2เลย คุณจะเจอสะพานลอยค่ะ คุณเดินข้ามฝั่งไปเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณก็เดินย้อนกลับมาอีก
เดี๋ยวรอดูน้องปีใหม่โดนมุกหลอกแตะอังของสองหนุ่มสุดแสบ
มันพูดใจร้ายกับพี่อย่างนี้ล่ะนี่น้องหมิวเป็นไงสบาย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอน้องหมิวเลยครับ
และทะเลนสนับสนุนโดย
ไม่มีฝันไหนไกลเกินใจเราเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
เรื่องนี้ เราไปแอบดูคนในห้องน้ำกันดีกว่าครับ
วันจะไปธุระแต่ปวดท้องมากก็เลยวิ่งเข้าห้องน้ำไป
น้องชายคนนี้ครับแหมหน้าเยเกแบบนี้ท่าทางข้าศึกกำลังจะตีหน้าด่านสิท่า
โอ้ย ใครก็ได้เปิดทีข้าศึกโจมตี ไม่ไหวแล้วใครก็ได้ ไฟไหม้
เอาละว่าพูดดีๆไม่ออกก็ต้องใช้แผนนี้กันละครับไฟไหม้ออกมาเร็วไฟไหม้เร็วเร็ว
ไฟไหม้
และแต่ละคนนะครับก็วิ่งตาลีตาเลือกออกมาอุ้ยล้างก้นกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาเลยน้องห้องว่างแล้วปล่อยให้สุดๆไปเลย
สวัสดีครับ สบายดีหรือเปล่า
แหม ถามไม่ยังไม่ตอบอีกนะสบายดีหรือเปล่า
อ้าวแล้วจะมาสวัสดีอะไรกันตอนนี้ปัดโถคนกำลังปลดทุกข์อยู่นะ
เออสบายดี
และคุณทานหรือยัง
ยัง มานี่ก็มาขี้เลยไม่ได้ทานอะไรเลย
จะทานอะไรแล้วคนอยู่ในส้วมแบบเนี้ยมันจะมีอะไรให้กินแล้วเหรอกระดาษทิชชู่ไง
แล้วตอนนี้อยู่ไหนเหรอ
ป้า ถามไม่ได้ก็อยู่ห้องข้างกันไง
และคุณกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ
ก็ทำอย่างที่แกทำนั่นแหละ คิดบอกว่าเนี่ยแกถามเนี่ย
เออคิดปะเนี่ยถามมาได้ถามแบบเนี้ยกวนปะเนี่ยฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมโทรมาใหม่นะ เดี๋ยวผมขอไปตื้อไปห้องข้างๆก่อนเดี๋ยวผมขอไปตื้อไปห้องข้างๆก่อน
มันตอบคำถามที่ผมถามคุณทุกคำถามเลย
โอ้ยที่แท้ก็โทรศัพท์อยู่เลยเนี่ยไอเราก็นึกก็ถามห้องข้างๆน้องสวยแล้วล่ะ
วันนั้นใช่ไหมมึง เฮ้ย เอาเลยนี่เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวยังไม่สุดเดี๋ยวออก
งานนี้นะครับหลังจากปลดทุกข์เก่าแล้วท่าทางจะได้ทุกข์ใหม่กลับไปแทน
ก็ใครจะไปรู้เขาโทรศัพท์อยู่ กับซวยแล้ว
ปะโถใครจะไปรู้ล่ะครับคุยกับแฟนไปคุยในห้องน้ำแบบนั้นน่ะ โรแมนติกเนาะ
และครอบครัวสนับสนุนโดย ฟรีแอนฟรีแชมพูผสมเซรั่มบำรุงผมและฟื้นฟูผมเสียเพื่อผมสวยไม่กลัวเสีย
เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีเสน่ห์ที่ปลายจวัก จริงหรือเปล่า ไปดูกันครับ
คนปากหวานก็น่ารักดีนะคะแต่ถ้าจะให้ดีต้องพูดความจริงดีกว่า
พี่ผู้ชายคนนี้ครับมากินข้าวที่บ้านแฟนแหมน่าอิจฉาจริงๆเป็นไงล่ะฝีมือการทำกับข้าวของแฟนอร่อยไหมครับพี่
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากจ้ะ
จริงเหรออร่อยใช่ไหม
อร่อยมากเลยจ้ะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวไปทำมาเพิ่มนะ อย่าเพิ่งอิ่มก่อนล่ะเดี๋ยวมานะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอ๊ะแต่ทำไมทำสีหน้าอย่างนั้นล่ะครับอาหารมันรสจัดไปเหรอ สงสัยจะจัดว่าแย่มั้งเนี่ย
ข้าวจะอ้วกว่ะ
นั่นครับในที่สุดก็มีการเททิ้งกันเกิดขึ้น
ไปจานแล้วนะคะ
ใช่ มาอีกจานแล้วครับเพิ่งจะเททิ้งไปเมื่อกี้นี่เองเราจะเอาไงกับอีกจานนี้ดีละเนี่ย
อุ้ยหมดจานแล้วเหรอคะ
ใช่สิจ๊ะอาหารอะไรอร่อยอย่างเงี้ยมันก็ต้องหมดเป็นธรรมดาสิจ๊ะ
น่ารักเลยอ่ะเดี๋ยวยังมีอีกจานนะคะจานสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปยกให้นะ
อ้าวเรื่องใหญ่แล้วครับยังมีอีกจานเลยเนี่ยนึกว่าหมดไปแล้วอีกจานเดียวสู้ต่อสู้ต่อสู้ไว้
อ้าวจานสุดท้ายแล้วเหรอจ๊ะเนี่ย
ใช่
โอ้โหเสียดายจังเลยเนี่ยพี่มันกินอะไรอร่อยอยู่พอดีเลยเนี่ยพี่มันกินอะไรอร่อยอยู่พอดีเลยเนี่ย
จริงป่ะ
รีบไปนะรีบไปนะ
จริงเหรอคะ
จ้าเดี๋ยวพี่กินจานนี้ให้หมดเลยจ้ะ
เดี๋ยวไปยกมาให้นะ
จ้า
แหมพูดไปได้ว่าอยากกินแต่ดูสีหน้าแกสิครับท่าทางจะแย่แล้วล่ะ
โอ้ย คำเดียวอ่ะจะตายอยู่แล้วเนี่ย มันยังมีอีกจานเหรอวะเนี่ย เฮ้ย
ว่าแล้วพี่แกก็จัดการอัญเชิญผัดผักลงไปคุยกับไข่เจียวในหม้อครับ
เป็นไงบ้างคะ
อ้าวน้องไหนละซุปพี่เขารอกินอยู่นะเนี่ย
หาหม้อไปใส่ซุปไม่เจออ่ะนี่ค่ะหม้อ ทำไมเหรอคะ
เปล่าเปล่าเปล่าจะไม่มีอะไรจ้ะ
ในหม้อมีอะไรอ่ะ
โอ้โหแจ็คพอตแตกครับของกลางเต็มหม้อเลยสวยแน่ๆเลยแล้วจะแก้ตัวยังไงล่ะพี่
อะไรเนี่ย
คือว่ากับข้าวของน้องอะนะอร่อยมากเลยจ้ะพี่อะก็เลยกะว่า จะเอากลับไปกินต่อที่บ้านนะจ้ะ
เอากลับบ้านเอารวมกันเนี่ยนะ
โอ้ย ก็นี่เป็นสูตรใหม่ไงจ๊ะสูตรรวมมิตรไงอร่อยอร่อยจริงๆน้อง
โอ้โหรวมมิตรบ้านแกดิกับข้าวนะเฟ้ยไม่ใช่ขนมหวาน
อร่อย
จ้า
งั้นลองชิมดูนะสัก
อร่อย
4-5 คำ อร่อยไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ชิมเลย
โอ้ย
อร่อยดิ
งานนี้ท่าทางจะแย่ครับแต่พี่ว่านะคราวหน้าชวนแฟนไปกินข้าวนอกบ้านดีกว่ามั้ง
ใจร้ายมากเลยค่ะ แบบนี้บอกว่าไม่อร่อยซะยังดีกว่า ยังมีหน้ามาบอกว่าเอากลับไปกินที่บ้านอีก มันน่าไหมล่ะคะ
โอ้โห ใครทำกับข้าวมาเนี่ยฮะข้าวแข็งอย่างกับเม็ดกรวดใครจะกินไปได้ ฮะ เมียพี่เหรอ อร่อยถูกใจรู้ได้ไงเราชอบกินข้าวกรอบๆคุณผู้ชมครับหยุดพักให้เจี๊ยบกินข้าวสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ อร่อยเลยจ้ะ <laughs> เนี่ยพี่
ช่วงหน้าพบกับวิธีหารายได้พิเศษของคุณแจ๋ว
คุณผู้ชายหนูอ่ะกำลังหารายได้พิเศษอยู่ค่ะ คุณผู้ชายคะคุณผู้ชาย เอาหนูไหมคะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคุณพ่อสอนศาสนาจะหาไปรษณีย์เจอหรือเปล่า
คุณเดินตรงไปนะคะ เสร็จปุ๊บคุณก็เลี้ยวซ้ายก่อน เสร็จปุ๊บคุณก็เลี้ยวขวา เจอตู้โทรศัพท์3อัน คุณเลี้ยวเข้าซอยอันที่2เลย คุณจะเจอสะพานลอยค่ะ คุณเดินข้ามฝั่งไปเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณก็เดินย้อนกลับมาอีก
ถ้าคุณไปแหลกับใครเลือกใครมาแหลกับคุณอย่าเก็บไว้ส่งมาให้เราช่วยแฉเรื่องใดได้แฉออกอากาศรับค่าแหลทันที100,000 สตางค์
สนับสนุนโดย หยุดปัญหาผมร่วงด้วยแชมพู Flawless ที่ 90% ของผู้ใช้พึงพอใจ
ปฏิบัติการแฉยังไม่สิ้นสุดหากมนุษย์ไม่หยุดแหล
แหล่ชาวบ้าน สนับสนุนโดย
ซอสหอยนางรมตาแม่ครัว เคล็ดลับความอร่อยที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
เวลาเมียไม่อยู่บ้านปล่อยสามีอยู่กับคนใช้2 ต่อ 2แม้ได้เรื่องทุกที
ช่วงนั้นน่ะ เราขัดสนเรื่องเงิน ก็เลยต้องการหารายได้พิเศษ
วันนี้คุณนายไม่อยู่บ้านครับทิ้งสามีกับน้องแจ๋วอยู่2 ต่อ 2อย่างเนี้ยไม่อยากเดาเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
เฮ้ยนางแจ๋วแกเป็นอะไรของแกวะเนี่ยมันชำเลืองตาฉันอยู่ได้
คุณผู้ชายคะคือว่าตอนเนี้ยหนูกำลังขัดสนเรื่องเงินอยู่อะค่ะ
นี่แกอย่าบอกนะว่าแกจะมายืมเงินฉันอีก
โอ้ยหนูว่าไม่ยืมเงินหรอกค่ะคุณผู้ชายแต่ว่าตอนเนี้ยหนูอะกำลังหารายได้พิเศษอยู่ค่ะ
หารายได้พิเศษก็ดีนี่แล้วจะทำอะไรล่ะ
รายได้อะไรของแก
คุณผู้ชายคะคุณผู้ชาย คุณผู้ชายอะ เอาหนูไหมคะ
เฮ้ยนี่แกเป็นเด็กไซไลน์ด้วยเหรอโอ้ยดำแบบเนี้ยทำกับเขาได้ด้วยเหรอแต่จะว่าไปนะวันเนี้ยเมียไม่อยู่ซะด้วยเอาไงดีล่ะครับเจ้านาย
นี่นางแจ๋ว
คะ
จะบ้าเลย เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะ แล้วแกคอยอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ คุณผู้ชายคะแต่คุณผู้ชายต้องสัญญาก่อนนะคะว่า จะไม่บอกเรื่องนี้ให้กับคุณผู้หญิงเขารู้นะคะ
ได้ไม่ต้องห่วงเราก็รู้กันเพียงสองคนอีแกไม่รู้หรอก
เออใช่เรื่องแบบนี้นะไปบอกเมียมีหวังตายหมู่แน่ๆ
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวคุณผู้ชายนะคะไปอาบน้ำแต่งตัวให้หล่อเลยนะคะปะแป้งให้ขาวเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะโอเคนะคะ เดี๋ยวหนูไปก่อนนะ
วันนี้เจอของแปลกแล้วเว้ย
เพียงแป๊บเดียวครับคุณผู้ชายก็มาตามนัดแหม่อาบน้ำปะแป้งซะขาวเชียวนะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชาย
ว่าแต่แกจะคิดตังค์ไหมเนี่ย
อ่ะก็ต้องคิดสิคะของซื้อของขายอ่ะให้ฟรีๆได้ยังไง
เราคิดเท่าไหร่ล่ะ
หนูว่าคิดแค่100 บาทค่ะ
แค่100 เดียวเนี่ยโอ้ยถูกกว่าน้ำยาล้างห้องน้ำอีกครับอะไรมันจะลดกระหน่ำ summer sale ขนาดนั้นเจ๊อุ้ย
ฮะ100โอ้โหนี่มันถูกยิ่งกว่าอะไรวะเฮ้ย
ถูกสิคะหนูอ่ะคิดแค่ไม้ละ100 บาทเองค่ะ100 บาทเองค่ะ
นี่มาอะไรของแกวะเนี่ย
หนูย่างไงหนูย่างไงไม่รู้จักอ่ะหนูย่างอะค่ะ
หนูย่าง
ก็เออเด้นี่แหละที่เขาเรียกว่าหนูย่างหนูไงไม่รู้จักเหรอ <laughs> เอาหนูไหม
หนูที่เราพูดถึงเนี่ยหมายถึงหนูย่าง ไม่รู้คุณผู้ชายนึกถึงหนูอะไร
แหม เอานะอย่างน้อยบ้านพี่ก็ไม่มีหนูวิ่งเพ่นพ่านไปอีกนานเลยล่ะ
ยาสตรีเพญภาคบำรุงโลหิตและประจำเดือนมาไม่ปกติ
แหลเด็กสนับสนุนโดย
อายิโนโมโตะช่วงเวลาแห่งความสุขที่ทุกคนวางใจ
อยากขึ้นสวรรค์กันไหมครับถ้าอยากต้องดู
วันนั้นมีบาทหลวงอยู่คนหนึ่งครับมาเล่าให้ฟังว่าจะรีบไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์
ชายคนนี้ครับมีธุระด่วนต้องไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์แต่ไม่คุ้นเส้นทางท่าทางจะหลงซะแล้ว
ขอโทษนะครับ ผมเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาครับ ผมอยากจะถามว่าแถวนี้มีไปรษณีย์เปล่าครับผมจะส่งจดหมาย
ขอโทษนะครับพี่พี่เห็นผมใส่ชุดเหมือนพนักงานไปรษณีย์หรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะพี่พี่เนี่ยบุรุษพยาบาลใช่ไหมครับถ้าเป็นบุรุษพยาบาลทางโน้นพี่ทางโน้นครับนะตอนนี้ผมรีบขอโทษทีครับ
ไม่ทราบว่าไปรษณีย์อยู่ตรงไหนครับ
โอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉันเห็นไหมฉันไม่ว่างเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลยรอรถอยู่เนี่ย
ช่วยบอกผมทีครับผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับ
โอ๊ยมานี่ฉันจะบอกให้น่ารำคาญจริงๆเลยอย่างนี้นะคะคุณเดินตรงไปนะคะเสร็จปุ๊บคุณก็เลี้ยวซ้ายก่อนเสร็จปุ๊บคุณก็เลี้ยวขวาเจอไฟแดงปุ๊บคุณก็เลี้ยวซ้ายเจอไฟแดงอีกเดินเลยไฟแดงไปอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คุณถอยหลังกลับมาหน่อยแล้วคุณเลี้ยวขวาตรงไฟแดงอะค่ะใช่ค่ะเสร็จปุ๊บเจอตู้โทรศัพท์3อันคุณเลี้ยวเข้าซอยอันที่2เลยค่ะเลี้ยวตรงเข้าไปเลยนะคะจะเจอสะพานลอยค่ะคุณเดินข้ามฝั่งไปเลยนะคะเสร็จแล้วคุณก็เดินย้อนกลับมาอีกเสร็จแล้วเดินนำหน้าไป8 9
เดิน
แล้วก็ถอยหลัง8 9ห้ามเกิน8นะคะถ้าเกิน8แล้วคุณเลยแน่ๆเลยเสร็จแล้วคุณก็เดินตรงไปคุณจะเจอโรงเรียนค่ะ
โรงเรียน
นั่นแหละค่ะน่าถามคนแถวๆนั้นเอาเพราะดิฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าไปรษณีย์อยู่ตรงไหนขอโทษนะคะดิฉันรีบมากเลยค่ะรถมาแล้ว
โอ้โหน้องแหมเรียกซะคุณพ่องงเลยนะว่าแต่คุณพ่อเถอะจะไปถูกไหมล่ะทีเนี้ย
เดินตรงไปเจอไฟแดงขึ้นสะพานลอยแล้วก็เดินย้อนกลับมา
และหลังจากนั้นครับคุณพ่อก็เดินตามทางที่ผู้หญิงคนนั้นบอกครับในที่สุดครับแกก็เดินมาเจอตู้โทรศัพท์3ตู้อย่างที่น้องคนนั้นบอกและไม่ไกลกันนั้นนะครับก็มีโรงเรียนใช่แน่ๆเลยตอนนี้คงใกล้แล้วล่ะครับ
เดินมาตั้งไกลแล้วเนี่ยยังไม่เห็นที่ทำการไปรษณีย์เลย เดี๋ยวลองถามเด็กดีกว่า หนูจ๊ะลุงขอถามอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ถูกต้องเลยครับลองถามเด็กนั่นแหละดีที่สุดแล้วอย่างน้อยเด็กก็ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมคงไม่เหมือนไอ้ผู้ใหญ่2-3คนนั้นหรอกครับ
แม่หนูไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้าค่ะ
อาจารย์ ลุงไม่มีอันตรายหรอกจ้ะหนู
แม่หนูอ่ะเคยมาบอกกับนาว่าถ้ามีผู้ชายมาคุยด้วยอ่ะแสดงว่ามีคนมาจีบลุงอ่ะมาจีบหนูเหรอจ๊ะ
โอ้ยเขาไม่ได้มาจีบเขามาถามทางโอ้ยหนักไป2-3คนนั้นอีกครับ
มาจีบหนูเนี่ย ลุงไม่ได้มาจีบหนูหรอกจ้าลุงแค่จะมาถามว่าไปรษณีย์มันอยู่ตรงไหนลุงจะไปส่งจดหมาย
อ๋อ ถามทางเหรอคะ ตรงไปตรงนู้นเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วค่ะ
แค่นี้เองเหรอจ๊ะขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรจ้ะเรื่องแค่นี้สบายมากสบายมากสบายมาก
แหมสบายมากอุ้ยแล้วเก๊กสวยซะด้วยอ้าวทีนี้รู้ทางก็รีบไปสิครับคุณพ่อเดี๋ยวไปรษณีย์ปิดก็ส่งจดหมายไม่ทันกันพอดี
หนูอยากจะไปสวรรค์ไหมเดี๋ยวลุงเนี่ยจะชี้ทางไปสวรรค์ให้
และเพื่อเป็นการตอบแทนครับคุณพ่อก็เลยบอกบุญแนะทางไปสวรรค์ให้กับน้องหนูคนนี้ครับ
ไม่หรอกจ้ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็ขนาดลุงอะไปไปรษณีย์อะลุงยังไปไม่ถูกเลยแล้วลุงจะพาหนูไปสวรรค์ได้ยังไงแล้วลุงจะพาหนูไปสวรรค์ได้ยังไง หนูไม่ไปหรอกลุงลุงไปเองเถอะ
โอ้ย อาเมน
คุณพ่อครับลักษณะวันนี้คุณพ่อจะดวงไม่ดีนะเนี่ยเจอแต่คนกวนๆตั้งแต่เช้าเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่โดนหมดรีบไปส่งจดหมายแล้วก็กลับไปนอนเถอะ
รู้ว่าเด็กไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้โกรธอะไร
นี่ดีนะที่เป็นคุณพ่อ ถ้าเป็นผมนะ ใครรู้ตัวว่ายังไม่หยุดแหลรีบเลิกซะไม่งั้นผมจะมาแฉต่อในช่วงหน้านะ
เดี๋ยวรอดูน้องปีใหม่โดนมุกหลอกแต๊ะอั๋งของสองหนุ่มสุดแสบ
ทำไมพูดใจร้ายกับพี่อย่างนี้ล่ะนี่น้องหมิวเป็นไงสบาย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอน้องหมิวเลยครับเนาะ
ถ้าคุณไปแหลกับใครหรือใครมาแหลกับคุณอย่าเก็บไว้ส่งมาให้เราช่วยแฉเรื่องใดได้แฉออกอากาศรับค่าแหลทันที100,000 สตางค์
และปิดเกิร์ลชุดสนเซ็กซี่ในฝันของคุณใต้โรงภาพยนตร์ลิโดสยามสแควร์
เอาแล้วนะใครที่ยังไม่พร้อมรีบพร้อมซะเพราะว่าผมจะแฉต่อแล้วนะ
และดาราสนับสนุนโดยควิกรสกุ้งนึ่งมะนาวอร่อยโอ้ยโย
แหลดาราเรื่องนี้นะครับเราไปดูน้องปีใหม่ถูกวางแผนหลอกแต๊ะอั๋งอะโอ้
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ค่ะ ในช่วงแหลดารานี้นะคะ ใหม่ก็มีเรื่องเด็ดๆมาเล่าให้ฟังค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาจีบใหม่ค่ะ แล้วก็กะจะใช้มุกตื้นๆกับใหม่
เวิร์ครับพี่มีอะไรจะให้เวิร์ช่วยพี่สักอย่าง
พ่อหนุ่มสองคนนี้ครับเป็นเพื่อนซีกันและกำลังปรึกษาอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้แต่ดูจากท่าทางต้องเป็นแผนชั่วแน่ๆเลย
ช่วยอะไรนะพี่ พี่นะมีวิธีการที่ทำให้สาวๆที่พี่ชอบใกล้ชิดกับพี่แล้วทำไงอะพี่ นี่ไง
เฮ้ยงูแกมาทำอะไรเนี่ยโอ้
งู งูพี่งูปลอม งูปลอม
ปะโถ งูปลอมนี่เองและอีตาเสื้อส้มครับก็จัดการเล่าแผนอันชั่วร้ายให้เพื่อนฟังว่าแต่มันเป็นแผนอะไรเนี่ย
หมิวน้องหมิวไปไหนจ๊ะ
สักพักแผนการอันชั่วร้ายก็เริ่มขึ้นครับโดยมีสาวน้อยคนนี้เป็นเหยื่ออ้าวและไอ้นั่นน่ะขึ้นไปทำอะไรบนต้นไม้แล้วเฮ้ย
ก็มาแถวเนี้ยแหละ
โอ้น้องหมิวทำไมพูดใจร้ายกับพี่อย่างนี้ล่ะนี่น้องหมิวเป็นไงสบาย
ไป
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอน้องหมิวเลยครับเนาะ ครับเนาะ
โอ้ยโดดกอดกันเลยเลยหุยแผนมันได้ผลครับเอางูปลอมมาหลอกจะได้กอดสาวฟรีๆหุยคิดได้ยังไงเนี่ย
โอ้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง กลัวไม่ต้องกลัวนะครับอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวนี่งูมันไปแล้วงูไปแล้วงูไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
และหลังจากนั้นครับหลังจากที่เขาทำสำเร็จแล้วเขาก็ยิ้มอย่างมีความสุขที่สุดครับโอ้
สุดยอดพี่จ๋อ
นี่เลย เมื่อแผนใช้ได้ผลครับเจ้าเพื่อนรักก็เลยอยากจะใกล้ชิดกับสาวๆบ้างก็เลยอยากลองแผนนี้ซะหน่อย
โหสุดยอดเลยพี่โจ พี่โจใจผมบ้างดีแบบเนี้ยผมอยากจะใกล้ชิดสาวๆแบบพี่บ้างเลย
สำหรับน้องเหวิงแล้วเนี่ยพี่โจจัดให้ได้อยู่แล้ว
จริงไหมเนี่ย
แน่นอนว่าแล้วน้องเนยของน้องโจก็มาพอดี
เนี่ยสเปคผมเลยพี่
สเปคเราเหรอ
สเปคผมเลยจัดให้หน่อยดิ
แน่ใจนะ
แน่ใจพี่
สเปคมันแปลกเว้ย
<laughs> สวัสดีน้องเนยน้องเนยมาคนเดียวเหรอครับ
อ่ะแล้วเห็นมากี่คนน่ะตาบอดหรือเปล่า
โห เหนื่อยไหมเนี่ยมันเดินอยู่ในใจพี่เวิงเนี่ย
โอ้ยมันเน่าจริงเลย
เน่าไงก็ยังเห็นเงาจันทร์นะ
โอ้ยเสียวมากเลยอ่ะ
เสียวนักก็รักเนยไง
โอ๊ยนี่แกเมาหรือแกเบอร์วะเนี่ย
เบอร์แบบว่าแถบแบบว่ารักเนยไง
โอ้โหมันเสียวถึงใจจริงๆเลยครับมีหน้าล่ะยังจีบเขาไม่ติดสักที และพอได้โอกาสครับตาเสื้อส้มก็โยนงูลงมาตามแผนทันที กรี๊ดสิครับ <laughs> โอ้ยงูมาขนาดนี้มันต้องกรี๊ดกันหน่อยแล้วอุ้ยได้ผลเว้ยเอาไอ้เวิงเตรียมตัวกอดน้องก็ได้เลย เฮ้ยผิดแผนรับไปเต็มอกเลยครับไม่ใช่ตัวนะแต่เป็นรองเท้า โอ้โหอึ้งครับและน้องนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยตกมันหรือองลงกันแน่
อุ้ย ขอโทษทีค่ะ เวลาเนยตกใจ ควบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่ไปแล้วนะ
โอ้โหน้องควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ยังไม่พอนะยังควบคุมเท้าไม่ได้อีกด้วยเป็นไงล่ะแผนชั่วของเองสองคนเจ็บตัวฟรีไหมล่ะครับ
แหมใหม่เนี่ยก็เป็นคนที่ตกใจแล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยจะอยู่ด้วยนะสิคะเขาคนนั้นเนี่ยก็เลยโดนเข้าไปเต็มๆเลยล่ะค่ะสมน้ำหน้าอยากมาใช้มุกตื้นๆกับใหม่ดีนะ
ถึงไม่ได้กอดแต่ก็ได้สัมผัสตั้ง5 นิ้วอะ สะใจไหมล่ะ <laughs> แต่เป็นนิ้วเท้านะ ฮะโอ้โหแหมน่าเสียดายจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับเวลาของเรานะสิครับหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับสัปดาห์หน้าเราค่อยกลับมาเปิดโปงเรื่องของคนแหลกันต่อเลยนะครับ ตราบใดที่ยังมีคนแหล เราก็จะแฉกันต่อไป คุณผู้ชมก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดใครมีเรื่องแหลแล้วก็อย่าเก็บไว้คนเดียวส่งมาให้เราช่วยแฉสิครับส่งมาได้ที่ตู้ปน363ปนจลาดพร้าวกรุงเทพ 0310 เรื่องใดได้แชร์ออกอากาศแล้วก็รับรางวัลไปเลยครับ 100,000 สตางค์ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับแล้วกลับมาพบกับรายการแหลได้ใหม่ในวันเสาร์เวลา บ่ายโมง 45 ทางช่อง 3 วันนี้เจ๊ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
นินทาว่าอะไรให้มันสนุกปาก
รายการที่ตลกตลกนั่นเหรอผมดูแต่ปีที่แล้วแล้ว ตลกดีนะ
ก็ชอบดูเหมือนกัน <laughs> มันแหลดีมันทำให้เรารู้มีสาระมันแหลมีสาระเนี่ยก็น่าฟังแต่ถ้าแหลไม่มีสาระเราก็ไม่ชอบนี่มันมีสาระเราก็เลยชอบเพราะวันเสาร์ก็ดูทุกวันแหละ พอมีรายการนี้เราก็จำเอาไว้ ใช่ปะจำได้ปะ
จำได้
เออ